โปรตีนยังมีเหรียญบาทน้ำมนต์
ใช่ปล่อยแล้ว
ขายไปแล้ว
ตอนนั้นผมได้เท่าไหร่ได้
ถึงหมื่นไหม7,000
เจ็ดมั้ง 70,000เลย
70,000เลยเหรอเหรียญบาตรน้ำมนต์
ใช่ แล้วก็ล็อกเก็ตที่กลมๆอ่ะล็อกเก็ตตรงนั้นก็
เสาห้าบูชาอ๋อรวมล็อกเก็ตด้วยหรือเปล่า
ไม่ บาตรน้ำมนต์เนี่ยผมได้ประมาณนั้นอ่ะ
บาทหรือว่าเหรียญ
เหรียญบาตรน้ำมนต์อ่ะองค์ใหญ่ๆอ่ะ
70,000เลยเหรอ
ใช่แต่ก่อนมันดังไงแต่ก่อนมันได้ราคาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แล้วครับ
ครับผมขายตกราคาไปแล้วผมขายหมื่นกว่า
โอ้เดี๋ยวนี้ร่วงหมดเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับกำลังจะ ไปแถวกำนันแม้นนะครับไปซื้อบาตรน้ำมนต์นะครับ ที่เป็นขันน้ำมนต์ที่เป็นบาตรน้ำมนต์เลยนะครับ สร้าง108องค์รุ่นเสาห้าบูชาครูนะครับ จะเก๊จะแท้เราไปดูกันครับผม ถึงลูกค้าแล้วนะครับ ก็พี่เขามีบาตรน้ำมนต์นะครับ บาตรน้ำมนต์เสาห้าบูชาครู ใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ตะกรุด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นารายณ์สี่กรนะครับแต่ว่าสภาพก็สภาพใช้ อ๋อปกติช่วงบ่ายพี่ไม่อยู่ครับพี่ไป
นอนครับนอน
ขายของ อ๋อนอนอ๋อขายกลางคืน
ว่าผมทุ่มหนึ่งมันก็ออกแล้วครับ
เลข อะไรนะห้า เลข50เหรอครับพี่
น่าจะงั้น
หรือว่า3ตัวแล้วอีกตัวหายไป
ต้องดูอะครับ เพราะว่าสายตาผมไม่ค่อยดีเพราะกล้องผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ บาตรน้ำมนต์นี่ มันก็ขายยากอยู่นะพี่
นะ
เดี๋ยวผมขอชม
เพราะว่า
ผมหาโค้ดหาเลขไม่เจอ
โค้ดแทบผมน่าจะไม่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
เพราะว่ากล่องเขามีกล่องเป็นกล่องกระดาษผมจำได้กล่องกระดาษแล้วไม่มีกล่องนะมันแค่กล่องกระดาษ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แล้วแกะออกมาก็ทิ้งตัวกล่องกระดาษเลย
ก็แท้ดูง่ายอยู่ครับพี่โปรตีนยังมีเหรียญบาทน้ำมนต์
ใช่ปล่อยแล้ว
ขายไปแล้ว
ตอนนั้นผมได้เท่าไหร่ได้
ถึงหมื่นไหม7,000
เจ็ดมั้ง 70,000เลย
70,000เลยเหรอเหรียญบาทน้ำมนต์
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่ แล้วก็ล็อกเก็ตที่กลมๆอ่ะล็อกเก็ตตรงนั้น
มันยอดมาก
เสาห้าบูชาอ๋อรวมล็อกเก็ตด้วยหรือเปล่า
ก็ ไม่ บาตรน้ำมนต์เนี่ยผมได้ประมาณนั้นอ่ะ
บาทหรือว่าเหรียญ
เหรียญบาตรน้ำมนต์อ่ะองค์ใหญ่ๆอ่ะ
70,000เลยเหรอ
ใช่แต่ก่อนมันดังไงแต่ก่อนมันได้ราคาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แล้วครับ
ครับผมขายตกราคาไปแล้วผมขายหมื่นกว่า
โอ้เดี๋ยวนี้ร่วงหมดเลยราคามันนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ล็อกเก็ตอะล็อกเก็ตที่มีจีวรมีเส้นผมแกด้วย ล็อกเก็ตกลมๆนะไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะกลมๆนะ
อ๋อ ครับรุ่นเสาห้าบูชาครูอะครับพี่
องค์นั้นผมหวง องค์นั้นผมหวงมากเลย
ยังอยู่ไหมครับพี่
ปล่อยไปแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้เหลือแค่สองตัวเนี่ยเหรอครับ
ใช่
สภาพ ค่อนข้างดี ผ่านศึกมาเยอะ
ใช่อันนี้
สภาพใช้จริงครับใช้จริงแสดงว่าประสบการณ์ดี ครับผม แต่ก็ยังเป็นลักษณะแท้ดูง่ายอยู่นะครับมีโค้ดมีเลขหมายเลข50นะครับ โอเคผมก็ตามนั้นนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจบกับลูกค้าก่อนนะครับ ก็ราคาตามตกลงนะครับ ราคา
ก่อนนะครับเลขที่ครับ 606 606 206 206 3414 3414คุณเศรษฐพงศ์ศรีอ้วน
ครับ
2 hours later.
เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมส่งสลิปเข้าแชทนะครับ
ได้ครับ
ครับ งั้นวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับโอเคได้พระกลับบ้านแล้วครับ บาตรน้ำมนต์เสาห้าบูชาครูนะครับ เดี๋ยวยังไงสำหรับวิธีการดูเก๊แท้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู อีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ด ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ